อู้หูเอาละครับผมสวัสดีครับเอาละครับวันนี้แมวมึน GAMER มาเล่นเกมนี่เลยครับ Dave the Driver โอเค Dave the Driver เนี่ยคือแบบว่าเป็นเกมแบบแนวพิกเซลนะ2มิติแล้วก็ดำดิ่งลงไปในทะเลนะครับก็หลักๆก็จะลงทะเลมาหาวัตถุดิบนะแล้วพอเอาวัตถุดิบมาแล้วก็เปิดร้านซูชิขายนะแล้วก็ระหว่างนั้นมันก็จะมีอะไรมาเรื่อยๆนะครับค้นหาไปเรื่อยๆนะจริงๆผมเล่นมาแล้วนะแต่ว่าเล่นมาสักพักแล้วแต่ว่าทีนี้มันดันไม่ได้อัดอะคืออัดแบบว่า มันอัดไฟเสียอีกอย่างเซ็งเลยก็ต้องมาอัดใหม่นะแต่ว่าอัดแบบอ่ะเราก็ continue ไปเลยอะไรที่เริ่มไปแล้วก็ช่างมันนะแล้วก็ continue ไปเลยบอกว่าเกมนี้เนี่ยค่อนข้างเพลินๆอยู่นะเพลินๆอยู่ โอ้มีใครโทรมาสวัสดีครับผม blue shell เหรอก็ brown shell อย่างนั้นเหรอ ทำไมต้องการหอยอย่างนั้นล่ะ โอ้โทรมาอีกแล้ว โอ้โหเมื่อกี้มันขอมาเมื่อกี้แล้วมันทวงคืนเลยเหรอ เฮ้ย มาอันนี้คืออะไร use the eco water โอ้ ไหนขอดูซิขอดูซิ eco water โอเค อ๋อ eco watcher โอ้พูดผิดพูดผิด โอเค starfish อ๋อของพวกนี้นะ อ๋อเพื่อการ research อย่างนั้นเหรอ น่าสนใจนะน่าสนใจ อู้ Eco Health Bracelet มาน่าสนใจแต่ว่าตอนนี้มาขอเช็คอินสตาแกรมหน่อยอู้อะไรเนี่ย we receive an award please come visit โอ้โหสุดยอดเชฟของเรานี่สุดยอดจริงๆมา ต่อ Weapon Shop ตอนนี้ เรามี3ง่ามแล้วแต่ว่าหัว damage 10ถึง30ตอนนี้เรา damage 15นะผมชอบอันนี้ว่ะผมชอบอันนี้นะเพราะนั้น ไป driver ของเราตอนนี้เรามีตังอยู่222นะเราจะอยากจะอัปเดตอันนี้เหลือเกินเพราะว่า damage เยอะ damage 10เนี่ยเดี๋ยวรอเลยรอเพราะนั้น ตอนนี้เราก็ ออกเดินทางได้ มา ลงมาเรียบร้อยโลกอันกว้างใหญ่ ตอนนี้สิ่งที่เราเห็นคือเชือก เพราะนั้นเราก็เลยเก็บเชือกมาเลย แล้วก็มี Blue Seashell มาเก็บไม้ แล้วก็นี่ครับตามเรดาร์ทางขวาบนนี้ใช่ไหม ก็ได้ ไปก็ได้ ขอนี่แถมนี่สักหน่อย มา เอ้ย ไม่โดน นี่ไม่โดนได้ไงเนี่ย Blue Seashell มาเก็บของ อย่าหนีดิ ไม่รู้ รู้มาก ปลามันรู้มาก เอ้ย ไม่โดน โอ้โห เป็นงูก็ฉกแล้วเนี่ย ไม่โดนได้ไงวะเนี่ย มาตามเรดาร์ไป โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เราเจอปลา ถ้าสีแดงนี่คือปลามันจ้องจะเล่นผมอยู่ โอ้ มาตามเรดาร์ ไอปลาตัวนี้เหรอ ได้ ได้ ผมมีปืน โอ้ โอ้ สามง่ามอีกแล้ว โอ้ ไป ไป สามง่ามไป อ่ะ มีกระสุนด้วย โอ้ ผมเห็นตรงนี้ ผมเห็นปืน ผมอยากได้ปืน อะไรแล้ว โอ้โห แหม่ จ้องจะเล่น จ้องจะเล่นผม ไอปลานี่อีกตัว เดี๋ยวขอดื่มด่ำกับออกซิเจนก่อน ไอปลาแดงหายไปไหนแล้ว ไปไกล อุ๊ย อันนี้คืออะไร กุ้ง อ้าว โอเค ไม่ได้ มา โอเค Orange Starfish ตัวนี้ได้ไหมนะ ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ ตัวนี้อ่ะ อุ๊ย เราเจอฉลามว่ะ อู้อู้อู้ โห คิดว่าเราสู้ไม่ได้นะเนี่ย กระสุนปืนเราหมดแล้วว่ะ โอ้ไม่ได้สู้ไม่ได้หนีเลย ตอนนี้หนีเลย ตอนนี้เราได้แค่ปลาซิวปลาสร้อยเท่านั้นเองโอ้ ยังเซ็งเลย ผมรู้ผมต้องฟาร์มปลามาขายแล้วล่ะแบบนี้ ต้องฟาร์มก่อนครับฟาร์มก่อน เออ ปลาตัวเล็กตัวน้อย แล้วเราจะเจอกันไอ้ฉลาม อุ้ยไม่โดน อือ แต่ปลานี้ใจดีจังดีจังไม่ทำร้ายเรา เออ มา นี่คืออะไรครับปะการังเหรอโอเค เก็บ มีอะไรให้โกยอีกขอปลาหน่อย โอ้ไม่ถึงไม่ถึง ไม่ถึงหรอเออ โอ้ เออ เก็บปลามาไอตัวนี้ไอตัวนี้ไอตัวนี้ นี่ เออยังไม่ตายไม่ตายก็ต้องเอาให้ตาย เออ อย่าหนีได้เปล่า อย่าหนี หนีไม่รอดอยู่แล้ว เออ มาช่วงนี้ก็เก็บของ เล็กๆน้อยๆไปครับ อู้ มีกระสุนแล้วโอ้โหแต่ว่าออกซิเจนเราน้อยเหลือเกิน โอ้ อุ๊ย ขออีกนิดนึงขอดูหน่อยนะ มา ออกซิเจนเราน้อยแล้วครับก็กลับก่อนก็ได้ โอ้เสียดายนะ มา เจอปลาฉลามแล้ว แต่สู้บ่ได้ จับได้19ตัว ถือว่าใช้ได้ ของก็เพียบปลาเราจับได้เพียบมากๆ เป็นไง เป็นไง ทำไงต่อดี เรามีนี่อยู่แล้วนะ เรามี โอเค แล้วทำอะไรต่อวะ ขายเหรอ เราอยากได้ อุ๊ย นี่ทอง ทองว่ะ เดี๋ยวนะ ทอง Selling at the Cobra Shop อย่างนั้นเหรอ แล้วเราจะไป Cobra Shop ได้ไงอ่ะ Cobra นี่เหรอ โอ้ Cobra นี่ว่ะ หมึกยักษ์ หมึกยักษ์ แล้ว Cobra Shop อยู่ตรงไหนอ่ะ เนี่ย Cobra อยู่ตรงเนี้ย ขอดูซิ ขอดูซิ Cobra Shop ไม่ใช่ ตกลงขายไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย ขายได้เปล่าอ่ะ มาดูตรงนี้หน่อยสิ ส่งปลาให้ละกัน Red Starfish มา ก็เหลือพวกนี้อยู่ มาต่อ มีอะไรกดไหมวะเนี่ย โกซูชิ ไม่ใช่ ไม่ใช่ โอเคมา ลงอีกรอบนึงมา ไป เรามีตังอยู่ 222 เนี่ยครับ ฉลามตัวเนี้ย อุ๊ย มีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า ไม่มี โอเค ตกใจนึกว่ามีอะไร มา เก็บของ เรามีหม้ออยู่ข้างล่าง เราเห็นหม้ออยู่ข้างล่าง น่าจะอยู่ทางซ้ายนะ เราไปทางซ้ายก่อนดีกว่า แมงกะพรุนอย่างนั้นเหรอ นี่ ตายไหมตาย นี่ได้แมงกะพรุนมาแล้ว แมงกะพรุน นี่เลยเราจะไปเก็บหม้อ เนี่ย โอ้โห เรา อุ้ย เอา โอ้โห อะไรวะเนี่ย มา จะเอาเหรอ เอา ดูดิ กวนตีนมาก มันกวนตีนว่ะ มันกวนตีน โอ้ เกือบตุย มา มา เอาให้ได้ เออ โอ้เนี่ยไอ้ปลาไหลอ่ะปลาไหลมันกวนตีน โอ้ โห ตีทีละหนึ่งเท่านั้นเอง มา เออ อู้ อุ้ย ขอเธออู้โห อะไรครับเนี่ย เออ มา เจ้าต้องตายแน่นอน ต้องตายอยู่แล้วตาย ไหนขอเก็บหน่อย มีอะไรให้เก็บบ้าง เหลืออีก45เอง นี่ มีอะไรให้เก็บบ้าง บรรจุกระสุน อ๋อ มีทางเรียกอยู่ตรงนี้ อู้ ตรงนี้ที่ผมต้องการ เออ เหลืออีก30เท่านั้นเองงั้นเหรอ ผมต้องกลับแล้วเหรอเนี่ย แป๊บเดียวเองนะ เฮ้ย ไปไปกลับก็กลับ มาค่อยๆเก็บหอมรอมริบไปเรื่อยๆ ตอนนี้นี่ปลาเราอย่างเยอะเลยนะ ปลาอย่างเยอะมาก มา ต้องมาเปิดร้านซูชิเหมือนเดิม ไป เราอยากได้ตังค์ ไปร้านซูชิ มี research ด้วยเหรอ โอ้โห research เยอะเลยนะเนี่ย research เยอะมากๆ มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ขอดูหน่อย 33 28 37อันนี้น่าสนใจ research ไป โอ้ เป็นไงครับ โอ้โห ต้องแอนิเมชันขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โห เป็นไงครับ เชฟ หย่อนโชยุลงไป เอาไม่โดนมือ เอา โอ้โห เป็นไงครับ โอ้ research ออกมาได้แล้วเป็นไง อ่ะ ไหนๆ แล้วก็ research ไปให้หมดเลย อ่ะ ค่า research เราเยอะ สุดท้ายก็ research จนหมดนั่นน่ะ แล้วก็ ingredient เราอย่างเพียบเลยนะ เมนูวันนี้มีอะไรครับเชฟ โอ้ ปลาสีฟ้า เยอะมาก มันเหมาะกับการ enchant ซะจริง โอ้โห หั่นปลาแล้วเรียบร้อย แล้วก็โรยเกลือ โอ้โห แว่นเปล่งแสงออกมาแล้ว ต้องเอฟเฟกต์อะไรขนาดนั้นเลยเหรอ มา เราขยันอัพครับ ขยันอัพ เพื่อเพิ่มมูลค่า ให้กับอาหารไป โอ้ ของดีนี่เลเวล4ขายไปเลยครับ นี่เปิดขาย ของเลเวล3เปิดขาย เยี่ยมยอด เป็นไง นอกนั้น เก็บไว้ เพราะว่าคนแค่นี้ก็ขายไม่หมดแล้วมา เปิดร้าน สวัสดีเจ๊นี่มาทุกงานจริงๆ เจ๊เขาอยากได้ปลาฉลาม แต่เราไม่มี มาขออนุญาตลินถ้วย โอเค perfect มาก มาพร้อมเสิร์ฟ ขออนุญาตลิน โอ้ย ไม่ไหว ไม่ทันว่ะ โอ้ อะไรวะเนี่ย สวยแล้ว ผมเสิร์ฟไม่ทันแล้ว รอก่อนครับลูกค้า ลูกค้าต้องรอนะ รอผมก่อน ผมกำลังวิ่งไป โอ้ มือเป็นระวิงเลย โอ้ รอผมก่อน ลูกค้าเยอะก็งี้แหละ โอ้ไม่มีเวลาเก็บจานเลยด้วย เออ โอ้โห ลูกค้าเยอะจัดๆมา โอ้ร้านปิดเป็นที่เรียบร้อย เป็นไง โอ้โห โอ้โห ผมประกอบการเป็นร้อยเลย พุ่งปี๊ดพุ่งปี๊ดของดีไง ได้ของดีมากันเนี่ย มาเริ่มต้นวันใหม่ได้อย่างสดใสตอนเช้า ตอนนี้เรามีตังค์อยู่ 332 แล้ว เพราะฉะนั้นเรา อัปเกรดของได้แน่นอน แต่ว่าเดี๋ยวเอาไว้ รอบหน้าละกัน รอบนี้นี่ เดี๋ยวเอาให้ดูก่อน เอาให้คุณผู้ชมดูนะครับว่า เอ้ยมันสนุกเปล่า ถ้าเพลินๆนี่อยากให้ลงต่อก็ให้เล่นต่อก็บอกมาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้แมวมึนเกมเมอร์นั้นก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ โยโย่ วู้ฮู้